สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีพาขับรถค่ะ เราเริ่มจากZweibrücken Fashion Outlet นะคะ จะขับไปที่เมือง ทางไปเมือง Landau ประเทศเยอรมนีค่ะ เราดูนะคะว่าเราจะลอดอุโมงค์กี่อุโมงค์นะคะ ระหว่าง Zweibrücken Outlet ไปที่เมือง Landau ประเทศเยอรมนีค่ะ เดี๋ยวดูกันค่ะ อุโมงค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นอุโมงค์ลอดใต้ถนนค่ะ แต่ก็ยาวพอสมควรนะคะ จบอุโมงค์ที่หนึ่งที่สองนะคะ แต่อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ลอดภูเขาค่ะ ดูนะคะ ว่าอุโมงค์นี้ยาวเท่าไหร่ อุโมงค์นี้ยาว 305 เมตรค่ะ อันนี้ลอดภูเขานะคะ จบแล้วค่ะ อุโมงค์ที่สองนะคะ อุโมงค์ที่สามค่ะ ยาว 1,053 เมตรค่ะ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ลอดภูเขาเช่นกันนะคะ จบอุโมงค์ที่3ไปแล้วค่ะ เรียนเป็นอุโมงค์ที่4แล้วค่ะทีนี้ นี่ค่ะ อุโมงค์ที่4นะคะ ยาวเท่าไหร่ ยาว910เมตรค่ะ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์เลียบ ตีนเขานะคะ ก็อยู่บนเนินเขาเช่นกันค่ะ จบอุโมงค์ที่4แล้วค่ะ เดี๋ยวต่ออุโมงค์ที่5เลยนะคะ อุโมงค์ที่5นี้ ยาว809เมตรค่ะ ก็คล้ายๆกันกับอุโมงค์ที่4ค่ะ คืออยู่เลียบ ชายเขานะคะ แต่อยู่บนภูเขาเช่นกัน ในอุโมงค์นะคะ ให้ขับได้60กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบอุโมงค์ที่5ไปแล้วนะคะ สรุปว่านะคะ จากเมือง Zweibrücken นะคะที่แฟชั่นเอาท์เลท Zweibrücken มาจนกระทั่งถึงเมือง Landau นี่นะคะ บนถนนหมายเลข B10 นะคะ มีอุโมงค์อยู่ 5 อุโมงค์ที่พวกเราลอดมานะคะ แต่อุโมงค์ที่1เนี่ยเป็น คือไม่ใช่อุโมงค์ลอดภูเขานะคะ แต่ 4 อุโมงค์ต่อมาเนี่ยคืออุโมงค์ลอดภูเขาค่ะ สรุปว่าเราลอดมา 5 อุโมงค์ค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณรตีจะพาไป เที่ยวที่ไหนอีกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ